สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องทีมงานขอบตาดำ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่น่าชื่นใจนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ บ่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวที หรือว่านะครับ มาลัยต่างๆ นะครับ รวมถึง FC ที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ บางคนอาจจะบ่ได้มีกำลังทรัพย์ในส่วนนี้นะครับ ก็บ่เป็นหยังเด้อครับพี่น้อง ให้ฟังผมนะครับ มันเป็นกำลังใจเนี่ย มันดีนะครับ ดี ไม่ใช่ไม่ดี กำลังใจคือพลังงานบวกที่ดีให้กับศิลปินนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ <coughs> นะครับ มันก็คือแสดงให้เห็นว่านะครับ ทิปหน้าเวที มาลัยต่างๆ นะครับ น้องกะสิได้นำเงินส่วนนี้นะครับ ไปจ่ายค่าสร้างบ้านในส่วนหนึ่ง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งสิไปแสดงแต่ละหม่องแต่ละบ่อน กะมีค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันเกิดประโยชน์แก่ตัวน้องนะครับ และกะเกิดประโยชน์แก่บุคคลรอบๆ ข้าง บางคนสิบอกว่า น้องเคยแบ่งปันให้ผู้อื่นบ่ ให้คนนั้นคนนี้บ่ ให้ครับ หลายคลิปหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นไปโรงเรียน ไปมอบขนมแหน่ ของเล่นตุ๊กตาอิหยังต่างๆ เนี่ย ได้มาหลายๆ เนี่ยนะครับ น้องก็ให้เด้ครับ ให้คนอื่นคือกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นให้เด็กน้อยก็ให้คือกันนะครับ อ่ะ จั่งใดคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับ กะมีเรื่องนี้แหละครับ ก็คือเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจสำหรับ FC ที่มอบทิปให้ด้านหน้าเวทีหรือหลังเวทีหยังก็ตามนะครับ น้องก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ มาจากทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นั่นเองนะครับ จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้เด้อน้องอุ๋งอิ๋ง กะฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทีมงานขอบตาดำเด้อครับ